สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามารับฟังเรื่องราวดีๆ ในวันนี้นะคะ วันนี้อยากชวนทุกคนมาฟังเรื่องที่อาจเปลี่ยนมุมมองไปตลอดชีวิตค่ะ หัวข้อของเราคือ 5 สัญญาณเตือน ว่าคุณอาจใกล้โสดาบันโดยไม่รู้ตัว ฟังแล้วอาจรู้สึกว่าโสดาบันนั้นเป็นเรื่องของพระ เรื่องของคนบรรลุธรรม ไม่ใช่เราหรือเปล่า แต่ลองฟังต่ออีกนิดนะคะ เรารู้สึกไหมคะว่า เรากำลังเปลี่ยนไปเงียบๆ จากคนเคยหงุดหงิดง่าย เริ่มกลายเป็นคนที่นิ่งขึ้น จากคนที่เคยโทษคนอื่นเสมอ เริ่มหันมาสำรวจใจตัวเอง จากคนที่กลัวความตาย เริ่มมีความสงบในใจอย่างบอกไม่ถูก อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ มันอาจเป็นสัญญาณของอะไรบางอย่าง คุณเคยสงสัยไหมคะว่า อะไรทำให้บางคนดูสงบได้ แม้ยามที่ชีวิตวุ่นวาย บางคนดูเบาได้ทั้งๆ ที่โลกหนัก บางคนไม่ต้องแสดงธรรม แต่ธรรมะกลับแผ่ซ่านออกมาจากใจเขา บางทีเขาอาจไม่ได้บรรลุในแบบที่โลกเข้าใจ แต่อาจเดินทางอยู่บนถนนสายเดียวกับโสดาบันก็เป็นได้ค่ะ โสดาบันหรือผู้เข้าสู่กระแสแห่งพระนิพพาน ไม่ใช่คนลอยๆ ไม่ใช่พระสงฆ์เสมอไป แต่คือใครก็ตามที่ใจเริ่มเปลี่ยน เปลี่ยนจากโลกเข้าสู่ทาง เปลี่ยนจากการหลงทางเข้าสู่การมองเห็น สัญญาณแรก เริ่มรู้ว่าความสุขจากภายนอกมันชั่วคราว เมื่อก่อนเราวิ่งหาโทรศัพท์ใหม่ๆ เสื้อผ้า แฟนดีๆ งานที่มั่นคง เราเชื่อว่าได้สิ่งนั้นแล้วจะมีความสุข แต่พอได้จริงๆ มันก็สุขอยู่แป๊บเดียว แล้วก็ว่างเปล่าอีก แล้วเราก็เริ่มรู้ว่า อะไรๆ ข้างนอกไม่ได้เติมเต็มเราจริงๆ ถ้าวันนี้คุณเริ่มรู้สึกว่า การเดินหาความสุขภายนอกมันเหนื่อย แล้วเราเริ่มหันกลับมามองข้างใน นั่นคือสัญญาณแรกเลยค่ะ ใจคุณกำลังเริ่มเป็นธรรม สัญญาณที่สอง เห็นว่าชีวิตมันเปลี่ยนไปตลอด เมื่อก่อนเวลาอะไรพัง เราจะรู้สึกเหมือนโลกจะถล่ม แฟนทิ้ง งานหาย สุขภาพแย่ เราเกลียดการเปลี่ยนแปลง แต่พอผ่านมาหลายอย่าง เราก็เริ่มเข้าใจว่ามันคือธรรมชาติ ไม่มีอะไรอยู่กับเราตลอดไปได้จริง ถ้าตอนนี้คุณยอมรับอนิจจังได้มากขึ้น แม้จะยังเจ็บบ้าง เสียดายบ้าง แต่ไม่ทุกข์แบบเมื่อก่อน คุณกำลังเปลี่ยนค่ะ จากผู้ถูกลาก กลายไปเป็นผู้ที่เริ่มปล่อยได้ สัญญาณที่สาม เริ่มหงุดหงิดกับความโกรธของตัวเอง นี่ฟังดูย้อนแย้งนะคะ แต่เป็นสัญญาณสำคัญเลย เมื่อก่อนเราโกรธใคร ก็โกรธเลย ด่าเลย ปล่อยอารมณ์ไปตามน้ำ แต่เดี๋ยวนี้ พออารมณ์ขึ้น เรากลับรู้สึกไม่ชอบใจตัวเอง เราหงุดหงิดกับความหงุดหงิดของเรา นั่นไม่ใช่ความอ่อนแอค่ะ มันคือความสว่างที่เริ่มมาจากใจ ใจที่เริ่มมองเห็นความโกรธเป็นสิ่งที่ไม่งาม ใจที่อยากดีกว่าเดิม มันคือใจที่เริ่มเดินออกจากอวิชชา สัญญาณที่สี่ เริ่มให้อภัย แม้จะยังจำได้ แต่บางคนทำให้เราร้องไห้ ทำให้เราเจ็บมานาน แม้วันนี้ แม้เราจะยังจำได้ แต่เรากลับไม่อยากถือโทษเขาอีกแล้ว เราอยากปล่อย ไม่ใช่เพราะเขามาขอโทษ แต่เพราะเรารู้ว่าการแบกความโกรธไว้มันหนักเกินไป นี่แหละค่ะ คือธรรม เมตตาไม่ใช่การให้อภัยที่ลืมทุกอย่าง แต่คือการยอมรับว่าเราเคยผิด และเขาก็อาจเปลี่ยนได้เหมือนกัน ใจที่เริ่มให้อภัย คือใจที่เริ่มพ้นโซ่ตรวนของเวรกรรม สัญญาณที่ห้า เริ่มรู้ว่า ตายไม่ใช่เรื่องน่ากลัว เมื่อก่อนเรากลัวความตาย กลัวจากคนที่เรารัก กลัวหมดโอกาส แต่วันนี้คุณเริ่มมองว่า ความตายคือส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นอีกบทของการเดินทาง คุณเริ่มหันมามองว่า ถ้าเวลานั้นมาถึงจริงๆ คุณจะไม่เสียดาย ถ้าวันนี้ได้ใช้มันให้ดีที่สุดแล้ว นี่แหละค่ะ ใจที่เริ่มไม่ประมาท คือใจของผู้ใกล้โสดาบันที่สุด ทั้งห้าข้อนี้อาจไม่ใช่เครื่องชี้วัดทางวิทยาศาสตร์ แต่เป็นการสะท้อนใจที่กำลังเปลี่ยน ไม่ต้องไปบวช ไม่ต้องท่องบาลี ไม่ต้องบรรลุอะไรเลย แค่สังเกตใจตัวเอง หากมันค่อยๆ เปลี่ยน จากร้อนเป็นเย็น จากยึดเป็นปล่อย จากโทษเป็นเข้าใจ จากการหาคำตอบเป็นการปล่อยวางคำถามลง บางทีคุณอาจกำลังเดินบนทางธรรมอย่างเงียบๆ อยู่ก็ได้ โสดาบันไม่ได้อยู่ไหนไกล แต่อยู่ที่ใจที่เริ่มเบา แล้วคุณล่ะ เริ่มรู้สึกว่าใจตัวเองเบาขึ้นบ้างหรือยังคะ ขอบคุณที่รับฟัง หากชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้เพื่อนที่คุณรักด้วยนะคะ ขอขอบคุณเจ้าของที่มาที่น่าสนใจแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันค่ะ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บ อย่าจน คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ